สวัสดีครับ เอ่อเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเอ๊ะ พวกพอเวลาถึงฤดูร้อนทีไรเนี่ยมันชอบมีข่าวว่าเอ้ย มีหลังคาโรงเรียนพัง มีศาลาวัดพังตรงนั้นตรงนี้เอ๊ะทำไมมันเกิดจากอะไรภัยธรรมชาติ พายุเข้าอีกแล้วภัยธรรมชาติทำให้ ทำให้โรงเรียนอะไรอะโดม สนามกีฬาไม่ใช่สนามกีฬาดิส่วนมากจะเป็นโดมอะนะ ของโรงเรียนพังมั่งตรงนั้นตรงนี้ฤดูร้อนทุกทุกครั้งอะครับทุกครั้งจะมีบ่อยๆแบบเนี้ย ทีนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นที่ถ้าเกิดเราไปดูในในหัวข้อของข่าวเนาะ เราไปดูในในในข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะส่วนมากเขาจะอธิบายเหตุสาเหตุที่เกิดจากภัยธรรมชาติกันก็เป็นส่วนใหญ่แต่ในความจริงแล้ว จากประสบการณ์ของผมนะเวลาผมไปเวลามันพังแล้วสมผมไปดูแล้วผมดูงานของเขาส่วนใหญ่ไม่ใช่ ส่วนใหญ่อาคารส่วนใหญ่อะพวกเนี้ย โดยเฉพาะวัดกับโรงเรียนนะครับมัน ผมว่ามันไม่ได้รับการออกแบบ ที่ดีพอ อันนี้ผมพูดสวยๆนะความคิดส่วนตัวผมว่าผมว่ามันไม่ได้ออกแบบมากกว่า <laughs> มันน่าจะแบบ มั่วมาเลยอะมั่วทำอะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวผมลอง พลิกหน้าจอให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับผมลอง search ใน Google นะครับเพื่อนๆลอง search ดูได้นะ เนี่ยอันนี้ผม search ว่าโดมโรงเรียนพังโอ้โหขึ้นมาเพียบเลยครับมันพังเยอะจริงๆส่วนจอนี้ผม search คำว่า อะไรอะ ศาลาวัดมั้งอ่าหลังคาวัดพังอันนี้ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันอันเนี้ย ที่ไหนไม่รู้ครับเนี่ยพังกันเยอะเลย เยอะจริงๆครับโรงเรียนกับวัดเนี่ย โรงเรียนกับวัดเนี่ยสังเกตดูเลยพังกันบ่อยจริงๆถ้า ความคิดผมนะผมคิดว่าอาจจะเพราะว่า ส่วนใหญ่วัดหรือโรงเรียนเนี่ย เอ่ออาคารที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเขาได้เขาได้มาจากเงินบริจาค แล้วพวกวัดหรือโรงเรียนเนี่ยบางทีเขาเหมือนองค์การเขาเหมือนเป็นหน่วยงานที่เหมือนเป็นของราชการส่วนหนึ่งอ่ะดังนั้นบางทีเขาเวลาเขาสร้างอ่ะผมเข้าใจว่าเขาไม่ต้องขออนุญาตนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะว่าอาคารบางอันนะเขาทำมั่วมาก แต่ทำไมเขาเขาสร้างได้นี่ก็งงเหมือนกันแล้วก็พังก็มีเหมือนกันอย่างอย่างตัวหนึ่งที่ผมประสบการณ์จริงผมเลยนะผมไปดูเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วผมพยายามทำเรื่องร้องเข้าไปในสภาวิศวกรนะครับแต่ก็เงียบไม่มีผลอะไรก็คือบ้านเราไม่มีอย่างนี้จริงแถวภาคอีสานเนี่ยตอนบนเนี่ยมันมีอาคารที่แบบ สร้างกันแบบมั่วๆแบบ ไม่มีหลักคำนวณอะไรนะผมว่านะเยอะมากอย่างงานตัวนั้นที่ผมไปดูนะครับมันเป็น โดมของโรงเรียนมันพัง ผมตอนแรกผมเข้าไปดูเอ้ยมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันพังลงมาประมาณตอนห้าโมงเย็นพายุเข้าเนาะช่วงฤดูร้อนประมาณเหมือนช่วงนี้แหละช่วงนี้ช่วงเมษานะครับประมาณช่วงนี้แหละพายุร้อนฤดูร้อนเข้าอ่ะ พัดหลังคาตัวนั้นพังลงมาเลยแต่ว่าโชคดีว่าห้าโมงเด็กนักเรียนไม่มีไง พังลงมาแบบราบเลยนะถามว่าถ้าเกิดตอนนั้นมีนักเรียนอยู่จะเกิดอะไรขึ้นก็น่าจะมีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยอ่ะเพราะว่ามันโดมใหญ่มากครับ ผมเข้าไปดูว่ามันพังจากอะไร ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องน่าตลกมากก็คือ สาเหตุที่มันพังนะมันมีหลายสาเหตุอยู่ก็คือ เยอะอะครับคือตัวผมไปดูตัวโครงหลังคาเขาแล้วดูมิติของ ความลึกความสูงของหลังคาน่ะมันมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกแบบให้ผ่านได้อย่างที่หนึ่งแล้วมัน ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ใช่สาเหตุสำคัญเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆนะถ้าตามถ้าถ้าคุณเป็นวิศวกรแล้วคุณออกแบบเยอะพอ คุณจะเหมือนมีเซนส์ว่าเอ๊ะมันควรจะประมาณไหนถ้ากว้างประมาณนี้มันมันแบบนี้แบบเนี้ยมันไม่น่าจะผ่านอะไรแบบเนี้ยมันจะมีเซนส์อย่างนี้แต่ว่าเซนส์นี่คือใช้ในการเหมือนไกด์เฉยนะ คุณจะใช้เซนส์ในการทำงานจริงไม่ได้ แต่สาเหตุของไอ้อาคารตัวนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะที่มันพังเนี่ยมันไม่น่าเชื่อมันแบบตลกมากก็คือ เขาใช้เสาเข็ม เสาเข็มที่คุณไปตอกไอ้อะไรอะ เสาเข็มเนี่ยครับที่ไปตอกทำบ้านเนี่ยเออนั่นแหละไปทำเป็นเสา โอ้มันตลกมากคือเสาเข็มเนี่ยเวลาเขาออกแบบครับเขาออกแบบมันเป็นเสาเข็มอัดแรงเนาะมันจะมีลวดแค่เส้นเล็กๆสี่เส้นเนี่ยหรือหรือแล้วแต่เขาสี่เส้นหกเส้นอะไรก็แล้วแต่เขาดึง แล้วอัดแรงให้มันให้มันมีแรงอัดเข้าไปตามหลักวิศวกรรมอะครับทำให้มันมันรับแรงกดได้เยอะกว่าปกติ แต่ว่าไอ้เสาเข็มพวกนี้น่ะมันไม่ได้ออกแบบให้รับพวกโมเมนต์คือคือเหมือน หลังคานึกถึงหลังคาโดมเนาะเวลาเกิดแรงลมปุ๊บมันจะมันมันจะเหมือนดันอย่างเงี้ย ดันด้านข้างเงี้ยดันเข้าไปสมมติโดมอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนดันไปเงี้ยเออแต่ว่าเสาเข็มมันออกแบบให้รับแรงแนวในแนวแรงโน้มถ่วงของโลกไง ทีนี้ไอ้แต่แรงนั้นเนี้ยมันรับได้น้อยมากมันก็เลยหักครับ แล้วถามว่าไอ้การที่เอาเสาเข็มไปทำเสาเนี่ย ปกติคนที่เขามีความรู้หรือวิศวกรหรือคนทั่วไปในวงการก่อสร้างไม่มีใครเขาทำกันครับมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเชื่อมันเหมือน <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงจะใช้คำพูดยังไงอ่ะมันมันมัน มันเป็นการผิดพลาดที่แบบไม่ควรจะผิดพลาดละเรื่องอย่างนี้ถ้าคุณมาบอกว่าเอ้ยภัยธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่ละ คืออาคารของคุณอ่ะ ผมว่าไม่อย่าบอกว่ามีการออกแบบเลยผมว่าไม่มีการออกแบบเลยใดๆทั้งสิ้นอ่ะ แล้วมันน่าตกใจก็คืออาคารในลักษณะนี้นะโดยเฉพาะวัดกับโรงเรียนนะผมบอกเลยนะใครจะว่าผมก็ช่างเถอะ ไม่น่าเชื่อมีเยอะมาก เยอะมาก ที่มันพังทุกปีอ่ะ คุณไปไล่ดูเถอะ ไปหาขอดูแบบเขามีไหมอันดับแรกมีแบบหรือเปล่ามีแบบแล้วคุณมีการรายการคำนวณไหมใครเป็นคนเซ็น ผมว่าเผลอๆไม่มีวิศวกรออกแบบอะเพราะว่าอาคารบางหลังนะมันมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำแบบนี้มาได้มันอย่างอย่างที่เคสที่ผมบอกนะอันนี้คือเฟลแบบสุดๆอะ ครับเดี๋ยวเนี่ยนี่ก็เข้าหน้าร้อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูข่าวนะครับเดี๋ยวก็มีพังอีกครับ มันเป็นความ เขาเรียกอะไรว่าความต่ำความไม่ได้มาตรฐานของวงการก่อสร้างบ้านเราเหรอ ที่มันปล่อยให้มีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันยังมีเยอะนะทุกวันนี้ พวกช่างเขาอาจจะเคยไปทำสร้างโดมแบบนี้ที่ไหนสักที่แล้วเขาเคยมีประสบการณ์ในการทำไง แล้วเขาก็มาทำของเขาเองซึ่งบางทีเขาไม่มีความรู้มากพอถามว่าเขาทำไปอ่ะ เวลาพังมามันเสียหายเยอะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันก็มีอย่างนี้ให้เห็นทุกปีอ่ะผมก็ไม่รู้จะแก้ไง ผมก็แค่มาเล่าให้ฟังเฉยว่ามันเกิดจากอะไรนะ มันเกิดจากมันไม่ได้ออกแบบแล้วครับโอเคครับ สวัสดีครับ